I want you to ask this question: how am I involved in the work of the gospel in my life?
ผมอยากจะให้คุณได้ถามคำถามนี้กับตัวเองว่าฉันเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรในการประกาศข่าวประเสริฐบ้างไหม
How am I investing in the gospel of Jesus Christ?
แล้วทุกวันนี้เนี่ยฉันลงทุนอะไรยังไงกับการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูบ้าง
Remember that when you are part of a local church,
อย่าลืมว่าถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวคริสตจักรท้องถิ่น
you're part of this work.
คุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการงานอันนี้
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าว ประเสริฐ
Well, once again, we're glad that you have joined us.
ก็เรารู้สึกดีใจที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราอีกครั้งหนึ่ง
Again, don't forget to share this video.
ยังไงอย่าลืมที่จะแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักนะครับ
This week, we are being challenged by the Word of God.
ในสัปดาห์นี้เนี่ยเรากำลังถูกถ้อยคำพระเจ้าท้าทายเราอยู่
As believers, we are challenged to be involved in the work of the gospel.
ในฐานะของผู้เชื่อเราก็ได้รับการท้าทายให้ช่วยกันประกาศข่าวประเสริฐ
Remember, in a way, it's a privilege too.
จริงๆแล้วในทางหนึ่งถือว่าเป็นสิทธิพิเศษ นะ
You know, God has given us this opportunity to be the vessels of His good news.
เพราะพระเจ้าให้เรามีโอกาสที่จะเป็นภาชนะให้กับข่าวดีของ พระองค์
So we should never take the work of the gospel as a burden in our lives.
เราไม่ควรจะคิดว่าการประกาศข่าวประเสริฐมันเป็นภาระจริงๆเลยในชีวิตของ เรา
You know, God has called us to be a blessing, to, to carry the good news to the world.
เพราะในความเป็นจริงแล้วพระเจ้าได้เรียกเรามาเพื่อเราจะเป็นพระพรแล้วก็ให้เรานั้นนำข่าวดีไปประกาศกับทุกคนในโลก
And so we've been talking about how the local church is the center of the work of the gospel.
แล้วเราก็ได้พูดไปว่าคริสตจักรท้องถิ่นนี่แหละจะเป็นศูนย์กลางของการประกาศข่าวประเสริฐ
This is the main reason why the local church exists.
นี่คือเหตุผลหลักๆเลยว่าทำไมพระเจ้าจึงได้มีการก่อตั้งคริสตจักรท้องถิ่นขึ้นมา
And everything that we do within the local church
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำภายในคริสตจักรท้องถิ่นนั้น
must be to make this end goal more and more effective.
ก็ควรจะทำให้เป้าหมายสูงสุดตรงนี้เนี่ยมันเกิดผลได้มากยิ่ง ขึ้น
And so be involved in a local church that is about the gospel and nothing else.
คือการที่เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในคริสตจักรท้องถิ่นเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐไม่ใช่เพื่อเหตุผลอื่นใดเลย
Because this is Jesus' commission to the local church, to the church, the body of Christ.
เพราะว่านี่ก็คือคำสั่งของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อคริสตจักรท้องถิ่นซึ่งเป็นคริสตจักรของพระองค์เป็นพระกายของพระองค์
And it's serious business because it is about the eternal uh, soul or eternal destiny of people's soul.
แล้วเหตุผลที่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเนื่องจากว่ามันเป็นจุดหมายปลายทางของดวงวิญญาณของมนุษย์ทุก คน
And think about this. If People that are here in this world,
ลองคิดดูนะว่าผู้คนที่เขาอยู่ในโลก นี้
people that we see every day,
ผู้คนที่เราอาจจะเห็นหน้าเขาทุกๆวัน
even people within our circle, people within our family.
หรือว่าผู้คนที่อยู่ในครอบครัวของเราในสังคมของเรา
Brothers and sisters, never forget, if they die without Jesus Christ,
พี่น้องทุกคนครับเราต้องไม่ลืมนะว่าถ้าเขาจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ได้เชื่อในพระ เยซูคริสต์
they will end up in a place where there is no presence of God.
เขาก็จะต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่มีการทรงสถิตของพระเจ้าตลอดไป เลย
It's a place of eternal punishment.
มันเป็นที่ที่เขาเองก็จะถูกลงโทษตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์
Because the only way to escape this punishment in the eternal judgment is to be in Jesus Christ.
เพราะวิธีเดียวที่เราจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษการพิพากษาชั่วนิรันดร์ตรงนี้ก็คือการตัดสินใจเชื่อในพระเยซู คริสต์
You know, I know that's a very hard truth to swallow, but that's what the Bible says.
ผมรู้นะคะว่าตรงนี้มันเป็นความจริงที่เราเองก็อาจจะไม่ได้อยากเชื่อแต่พระคัมภีร์เองก็เปิดเผยกับเราแบบ นั้น
And this is why I say preaching the gospel or spreading the gospel of Jesus Christ is serious business.
นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
And Jesus wants every creature to have the opportunity to hear the gospel.
และพระเยซูเองก็ต้องการที่จะให้มนุษย์ทุกคนมีโอกาสได้ยินข่าวประเสริฐของพระองค์
And so I want you to ask this question: how am I involved in the work of the gospel in my life?
ผมอยากจะให้คุณได้ถามคำถามนี้กับตัวเองว่าฉันเนี่ยมีส่วนร่วมอะไรในการประกาศข่าวประเสริฐบ้างไหม
How am I investing in the gospel of Jesus Christ?
แล้วทุกวันนี้เนี่ยฉันลงทุนอะไรยังไงกับการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูบ้าง
Remember that when you are part of a local church,
อย่าลืมว่าถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวคริสตจักรท้องถิ่น
you're part of this work.
คุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการงานอันนี้
And, uh, and you must choose a local church
แล้วคุณจะต้องเลือกคริสตจักรท้องถิ่น
that is truly about the work of the gospel.
ที่เขาจริงจังกับการประกาศข่าวประเสริฐด้วย
All right, so the main work of the local church is the spreading of gos- the gospel of Jesus Christ.
งานหลักๆของคริสตจักรท้องถิ่นนั้นก็คือการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
Now, the second purpose of the local church
แล้วจุดประสงค์ที่สองของคริสตจักรท้องถิ่น
is to equip believers to live a life of magnifying God,
เพื่อจะตระเตรียมผู้เชื่อให้ดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติต่อพระเจ้า
which we call worship.
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการนมัสการ
But I tend not to use that word because some people associate worship with only music.
แต่ผมเองก็ตั้งใจที่จะไม่ใช้คำว่าเป็นการนมัสการโดยตรงเนื่องจากหลายๆคนเมื่อได้ยินคำนี้ก็จะคิดว่าเป็นการนมัสการผ่านทางเสียงดนตรี
Now, I'm not saying that it's wrong to use the word worship, or it's, it's not wrong to worship God through music.
แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าการใช้คำคำนี้จะผิดหรือว่าไม่ได้สนับสนุนให้เรานมัสการพระเจ้าผ่านทางดนตรี
Obviously, one powerful way to worship and magnify, magnify God is through music and singing.
แน่นอนอยู่แล้วว่าการนมัสการที่มีพลังทางหนึ่งก็คือการนมัสการพระเจ้าผ่านทางเสียงดนตรีผ่านทางการร้องเพลง
But I want you to understand that worship truly is about magnifying God.
แต่ผมอยากจะให้คุณเข้าใจว่าคำว่าการนมัสการจริงๆมันก็คือการยกย่องถวายเกียรติต่อ พระเจ้า
And you can do that with or without music.
แล้วคุณสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ทั้งโดยการที่มีเสียงดนตรีหรือไม่มีดนตรี ก็ได้
And so God has called us to magnify Him in all areas of our life.
พระเจ้าเรียกเรามาเพื่อจะให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆด้านเป็นการถวายเกียรติต่อพระองค์
So what I'm saying here is that, that the work of the local church
สิ่งที่ผมพูดถึงตรงนี้ก็คือการทำงานของคริสตจักรท้องถิ่นนั้น
is to equip the believers
คือส่วนหนึ่งก็จะเป็นการตระเตรียมผู้เชื่อให้มี ความพร้อม
to live a lifestyle of magnifying God.
เพื่อจะมีการดำเนินชีวิตประจำวันที่เป็นการถวายเกียรติต่อพระเจ้า
Also to create a platform where people can magnify God.
และเป็นการสร้างพื้นที่ให้กับผู้คนที่เขาจะได้ถวายเกียรติต่อพระเจ้าด้วย
Even though we know that, uh, that two hours, three hours of worship on Sunday morning is not everything to our Christian life,
ถึงแม้เราจะรู้ว่า สองชั่วโมง สามชั่วโมงในทุกๆเช้าวันอาทิตย์นั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบการทำงานหรือว่าเป็นการใช้ชีวิตคริสเตียนแค่เฉพาะเวลา นั้น
but it's a very important routine and discipline we must have in our lives.
แต่ก็คือเป็นกิจวัตรประจำสัปดาห์ที่เราควรจะต้องทำที่เราจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมเป็นประจำ
Because when you come together with the believers,
เพราะเมื่อกลุ่มผู้เชื่อได้มารวมตัวกันเป็นประจำแบบนี้
sing songs and magnify God.
มาร้องเพลงสรรเสริญแล้วก็ถวายเกียรติต่อพระเจ้า
And magnify God by uh, uh, serving one another.
และถวายเกียรติพระเจ้ายกย่องพระเจ้าผ่านทางการรับใช้ซึ่งกันและกัน
Magnify God by having conversations around the gospel of Jesus Christ.
ยกย่องพระเจ้าโดยการพูดคุยกันเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
You know, something powerful happens in our individual lives and in our community.
มันก็จะมีสิ่งที่มีพลังเกิดขึ้นกับชีวิตส่วนตัวของเราแล้วก็รวมไปถึงสังคมของเราด้วย
Because brothers and sisters, if you go out there in the world,
พี่น้องทุกคนครับถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้
listen to the conversations,
แล้วคุณลองฟังคำสนทนาของพวกเขา
listen to their music,
หรือว่าฟังเสียงดนตรีของ เขา
uh, listen to their entertainment and media.
ไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นความบันเทิงเป็นสื่อต่างๆของเขา
It's all about glorifying their feelings,
ส่วนมากมันก็จะเป็นการมาพูดถึงยกย่องความรู้สึกของตัวเอง
right? It's glorifying human needs and human wants.
เป็นการมาพูดถึงความต้องการความจำเป็นของมนุษย์
You know, there's nothing about God.
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่ใน นั้นเลย
There's nothing about magnifying God.
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการยกย่องพระเจ้า เลย
You know, that's why when we come together in the local church,
นี่คือเหตุผลว่าเมื่อเรามารวมตัวกันมาเจอกันในคริสตจักรท้อง
right?
ถิ่น
One of the purpose is to magnify God together.
จุดประสงค์อย่างหนึ่งก็คือเราอยากจะมาร่วมกันยกย่อง พระเจ้า
And also so that we can be equipped to live a lifestyle of magnifying God outside of Sunday service.
แล้วเราเองก็จะได้รับการตระเตรียมให้มีความพร้อมที่จะใช้ชีวิตประจำวันของเรานอกคริสตจักรนั้นเนี่ยเป็นการถวายเกียรติพระเจ้าเสมอ
Remember, if you are a believer in Jesus Christ,
ถ้าคุณเองเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ แล้ว
He has called you to live a lifestyle of magnifying God.
พระองค์ก็ได้เรียกคุณมาเพื่อจะใช้ชีวิตของคุณในการถวายเกียรติต่อพระเจ้าด้วย
In Psalms twenty-nine, verse two, it
ในสดุดีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สอง ได้บอกว่า
Give unto the Lord the glory due his name, worship the Lord in the beauty of holiness.
จงถวายพระสิริซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระเจ้า จงประดิษฐ์ประดับกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์นมัสการพระเจ้า
Well, this from this verse, we, we clearly see that worship and magnifying God is God's will for us.
จากความหมายของตรงนี้ทำให้เราได้เห็นว่าเอ่อพระเจ้านั้นมีความปรารถนาอยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยการนมัสการด้วยการยกย่องพระองค์
You know, in our conversations, God must be magnified.
ดังนั้นในการพูดคุยของเราก็ควรจะมีการยกย่องพระเจ้าอยู่ เสมอ
In our songs, God must be magnified.
ในเพลงที่เราแต่งขึ้นมาก็ควรจะมีการยกย่อง พระเจ้า
You notice that even eating food, in eating food, we magnify God.
แม้แต่ในการรับประทานอาหารเราเองก็ยกย่องพระเจ้า
See, that is a lifestyle God has called us to.
นั่นก็คือวิถีชีวิตที่พระเจ้าเรียกเรามา
And that is what the local church must be involved in in the lives of the believers.
และนั่นก็เป็นส่วนที่คริสตจักรท้องถิ่นควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับชีวิตของผู้เชื่อ
Teaching them to live a life of magnifying God.
โดยการสอนให้เขาดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อยกย่องพระเจ้า
Training them how to magnify God.
ฝึกฝนพวกเขาในการดำเนินชีวิตเพื่อจะถวายเกียรติต่อพระเจ้า
Providing platforms where they can magnify God.
จัดเตรียมพื้นที่เวทีให้กับเขาที่เขาจะสามารถ อ่า ถวายเกียรติต่อพระเจ้าได้
You know, I know that I, I, I know many local churches that don't magnify God.
ผมก็รู้ว่ามีคริสตจักรหลายๆแห่งที่เขาก็ไม่ได้ยกย่องพระเจ้าอย่างแท้จริง
You know, they magnify religious ideas.
เขาอาจจะไปยกย่องแนวความคิดตามหลักของศาสนา
You know, they, they magnify, you know, all the things that the world magnifies sometimes is very sad.
บางครั้งเขาก็ยกย่องในสิ่งต่างๆที่โลกนี้กำลังยกย่องอยู่ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเสียดาย
But the,
มาก
but one of the main purposes of the local church
แต่อย่าลืมว่าจุดประสงค์หลักๆเลยของคริสตจักรท้องถิ่น
is to train, equip, and help believers live a life of magnifying God.
เป็นการฝึกฝนเป็นการให้ความช่วยเหลือกับผู้เชื่อทุกๆคนที่เขาจะสามารถดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อเป็นการยกย่อง พระเจ้าได้
See, and, and that is what we mean by worship.
และนี่ก็คือความหมายของการที่เราบอกว่าเป็นการนมัสการ
And that's why if you listen to, our, to the words of our worship songs, the songs we sing,
ก็คือถ้าคุณฟังเนื้อเพลงที่อยู่ในเพลงที่เราใช้นมัสการสรรเสริญพระเจ้า
notice that we are magnifying God.
เห็นไหมว่าเราเองก็กำลังยกย่องพระเจ้าอยู่
His love,
ความรักของ พระองค์
His goodness, His faithfulness,
ความดีความซื่อสัตย์ของพระองค์
His power in saving us.
พลังของพระองค์ในการที่ช่วยเราให้รอด
We're magnifying His grace.
เรากำลังยกย่องพระคุณของ พระองค์
So we are magnifying God.
เรากำลังยกย่องพระเจ้าอยู่
And that's how we are training our people.
แล้วนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เรากำลังฝึกฝนผู้คนของเราในคริสตจักร ด้วย
And hopefully that, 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 that'll overflow beyond Sunday.
แล้วก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะสามารถช่วยให้เขาเนี่ยเอ่อ ดำเนินชีวิตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ได้
And by the way, you might be thinking, how is this the work of the gospel?
คุณอาจจะสงสัยก็ได้ว่าตรงนี้มันจะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐยังไง หรอ
You see, in the local church, when we give people the opportunity and the platform to magnify God,
ในคริสตจักรท้องถิ่นเมื่อเราให้เวทีให้พื้นที่ให้โอกาสกับผู้คนที่จะยกย่องพระเจ้า
they will see the priority of their life.
เขาก็จะได้เห็นว่าในชีวิตของเขาเนี่ยอะไรสำคัญที่สุด
They will know God more.
และเขาเองก็จะได้ใช้เวลาในการที่จะรู้จักพระเจ้ามาก ขึ้น
They will learn to value what God values.
เขาจะเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับสิ่งที่พระเจ้าเห็นว่ามีค่า
See, the things of God will become very important in their life, in their heart.
แล้วสิ่งต่างๆของพระเจ้าก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายมีความสำคัญต่อชีวิตและจิตใจของ เขา
And they'll fall in love with the work of God.
และเขาเองก็จะหลงรักคือการงานของพระเจ้า
So in magnifying God,
ในการยกย่องพระเจ้า นี้
the God, the work of the gospel will spread powerfully.
เราก็จะเห็นว่าการประกาศข่าวประเสริฐจะถูกประกาศออกไปอย่างมีพลัง มาก
Because every time believers come together and magnify God,
เพราะทุกครั้งที่ผู้เชื่อมาเจอกันและยกย่อง พระเจ้า
the Spirit of God works a work in their hearts.
พระวิญญาณของพระเจ้าก็จะทำการงานตรงนั้นเนี่ยในจิตใจของเขา
In John four twenty-four, it says,
ในยอห์นบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ได้บอกว่า
God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth.
พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
So it's obvious that God has called us to worship.
แน่นอนว่าพระเจ้าเรียกเรามาให้นมัสการพระองค์
Worship from our born-again spirit.
นมัสการออกไปจากวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของเรา
Worship by the leading of the Holy Spirit.
นมัสการออกไปจากการทรงนำของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
And, and worship knowing the truth about God and the truth about the gospel.
แล้วนมัสการออกไปจากการที่เราได้รู้จักความจริงของพระเจ้าและรู้จักความจริงของข่าวประเสริฐ
And at the heart of worship is magnifying God.
แล้วที่ตรงกลางหัวใจของการนมัสการพระเจ้าก็คือการยกย่องพระองค์
That's why be in a local church that magnifies God.
ดังนั้นอยากจะหนุนใจให้เราอยู่ในคริสตจักรท้องถิ่นที่เขายกย่องพระเจ้าจริง ๆ
Well, our time is up. We pray that you'll have a fruitful day today.
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับเราขออธิษฐานว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณได้เห็นผลดีๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย
Join us again tomorrow. God bless you.
ยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาเรื่องนี้กับเราต่อนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพร